แต่ก่อนถ้าพูดว่าว่างว่างนี่ มันคืออะไร คือ
แต่ก่อนใช่ไหม
ค่ะหมายถึงว่าแต่ก่อนที่เวลาฟัง ครูบาอาจารย์คุยพูดอะไรเงี้ยหรือว่าคนอื่นสนทนากัน
อืม อืม
พูดว่าว่าง มันเป็นยังไงว่าง มันเป็นแบบไหน
อืม
ไม่เข้าใจ
อย่างนี้เข้าใจยัง
ไม่เข้าใจ
อืม มันว่างจากการยึดมั่นถือมั่น ว่างจากความเป็น ถ้ามันว่างแล้วมันก็จะไม่มีเลย เป็นของว่างเปล่า มันก็เป็นแค่สักแต่ว่าเท่านั้นนะทีนี้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้มันว่างนั่นแหละ ให้เห็นนะให้เห็นความว่าง มันจะไปยึดเอาอะไรทีนี้
คือว่างก็จะว่างเป็น พักๆ
ก็ช่างมันมันก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
นี่มันได้คำตอบ
คือรู้ว่ารู้ว่าอาการอ่านอย่างแบบนี้คือว่าง
อืม
แต่มันก็มีที่มันไม่ว่าง
อืม
แต่มันก็สามารถที่จะ รู้พอมันมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บรู้
ทำให้มันว่าง
กับค่ะ
อืม
ทำให้มันว่าง
คำตอบคือคำว่าว่าง ว่างจากความเป็นตัวตน มันหลุดออกไปเมื่อไหร่กลับมาทำให้มันว่าง ความเข้าใจในคำว่าว่างคำว่าไม่มีคำว่าไม่เป็น นี่แหละตัวที่จะ ไปปลดอุปทาน ตัวที่จะหลุดพ้น หลุดออกจากความเป็น เพราะมันว่างหมด มันไม่มีอะไรที่จะยึดมั่นถือมั่นได้เลยจิตดวงนั้นแหละที่ มันมันจะเห็นความไม่มีอะไรที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ ด้วยการเห็นนี่แหละ เห็นด้วยเห็นเรื่อยเห็นเรื่อยเห็นเรื่อยจน จนแม้กระทั่งจิตก็ว่างหมดเลย ไม่ได้เป็นอะไรเลย ว่างจากความเป็นทั้งหมด จิตก็หลุดพ้น สิ่งเหล่านั้นก็เป็นแค่สมมุติ ว่างหมด คือการเราการที่เราเห็นคำว่าเห็นความว่างของของของเราเองนี่แหละว่าง ก็เข้าใจพอเข้าใจปุ๊บ พอมันเป็นอีกเราก็ทำให้มันว่างพอเป็นอีกทำให้มันว่างว่างจนจิตนี่ ปลดอุปทานความเชื่อว่าเป็นตัวเป็นตนนี้คือมันว่างจนจนหมด จนจิตเนี่ยว่างหมดเลย เข้าใจทั้งหมดเลยสภาวะ ทีนี้มองไปทางไหนก็ว่างหมดเลยทีนี้ เป็นของที่ไม่มีอยู่จริง ว่างไปเรื่อยๆ มันก็จะปลด มัน มันจะไม่มีอะไรที่จะเกาะ เพราะมันเกาะไม่ได้ เพราะมันว่าง จิตดวงนั้นน่ะที่มันปลดออก ปลดที่จะไปยึดมั่นถือมั่น เพราะมันยึดไม่ได้ มันว่าง ว่าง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 จนจนจิตเนี่ย มันว่างเหมือนกัน อุปทานถอนหมดเลย ถอนในวันที่ ที่มันตัดสินที่ตัดสินกันทั้งหมด เพราะมันไม่มีอะไรเลย นั่นแหละมันจะไม่กลับมาเป็นอีกเลย ตอนที่มัน ยังกลับเป็นอยู่ อ่ามันมาเป็นเราทำให้ว่างมาเป็นทำให้ว่างจน จนอุปทานตัวนี้หมด ความเชื่อว่าเป็นเนี่ยหมด นั่นแหละจิตจึงหมด หมดในการเป็นนี่แหละ เพราะจิตมันไม่เป็น เพราะจิตมันว่าง มันจึงถอนอุปทาน ตรงนั้นจะจะตัดสินใจของตัวเองอ่ะ มันจะกระจ่างลึกเลย มันก็จะกระจ่างแบบแบบไม่ไม่เอ่อไม่กลับมาเป็นอีกเลย ในจิตตรงนั้น แต่ทีนี้พวกนี้ก็จะเป็นแค่ สักแต่ว่า ถ้าจะเป็นก็เหมือนแบบ เป็นบางๆในความรู้สึกของจิตตรงนั้นนะ มันจะเป็นบางๆแม้แต่กระทั่งภูเขาเลากาอะไรต่างๆมันจะเป็นบางๆเป็นของที่ ที่ไม่ ที่ไม่มีอยู่จริงนะ เป็นบ้าง ถ้าจะเปรียบเหมือนจะมองมองเห็นเนี่ย มันก็จะเหมือนแบบพอลางๆในความรู้สึกของจิตตรงนั้นนะ นะครับ มันก็หมดหมดเชื้อเลย หมดเชื้อในการเกิด ถ้าจิตตรงนั้นชัดเจนเมื่อไหร่นะ มันจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละคือ วิมุตติ สิ้นสุดในการเป็นจิตตรงนั้นแหละสิ้นสุดในการเป็นเรียกว่าวิมุตติ จิตไม่เป็นอีกเลย ไม่ปรุงแต่งตัวเองอีก นั่นแหละยุติทีนี้ ทำให้มันถึงทีนี้ ทำให้มันถึงตรงนั้นแหละ แต่มันก็จะเห็นอย่างนี้แหละเห็นไปเห็นไปเข้าใจไปเข้าใจไปปลดปลดในความเป็นของตัวเองปลดไปปลดไป ปลดจน หมด หมดในการเป็นตรงนี้นะจะน้อยลงน้อยลงถี่ลงน้อยลงถี่ลง เรื่อยๆ สุดท้ายก็ว่างเปล่าหมด ไม่มีอะไรที่จะเอา ว่างเปล่าหมด ทุกข์มันจะมาจากไหนทีนี้มันว่างเปล่าหมดแล้ว นั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าความบริสุทธิ์ ท่านเรียกว่าบรมสุข ความรู้สึกตรงนั้นไม่มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกันอีก ไม่มาเกิดอีก ทำให้มันชัดเจนไปเลย ค่อยๆไป มันมันไปแล้วก็กลับมาทำให้มันว่าง เข้าใจคำว่าว่างนั่นแหละ ทำมาให้มันว่าง มันก็จะเบาแต่ทีนี้เบาไปเรื่อยเห็นความว่างเบาไปเรื่อย ก็จะสุขไปเรื่อย เราจึงต้องแกะแกะออกแกะออกแกะออกในความเป็นของเราเองนี่แหละแกะออกเรื่อย มันจะกลับถ้ามันกลับขึ้นมาเราก็ทำให้มันว่างกลับขึ้นมาทำให้ว่าง ว่างจนจนความ ความเป็นตัวเนี้ย ไม่กลับมาอีกเลยเนาะ ถ้ามันหมดจดจริงๆจิต ว่างทั้งหมด นี่คือนี่คือทางทางทางที่เราจะเข้าไป ดับความเป็น สมมติ ถ้ามันถ้ามันไปถึงแล้วเนี่ยไปถึงแล้วจริงๆเนี่ยมันว่างกันจริงๆมันจะไม่กลับมาอีกเลย จึงต้องทำให้มันว่าง มันกลับมาเราก็อาศัยสิ่งที่เราเคยเข้าใจ ว่าง มันก็จะชัดเจนอยู่ในนั้นน่ะชัดเจนอยู่ในว่างของของสิ่งที่มันกลับมา สมมติก็ว่างทีนี้ ตัวความเข้าใจตัวเนี้ย มันจะอยู่ในสมมติ ทำให้มันว่างไปเรื่อยๆ จนมันกระจ่าง